ท่านผู้ชมในณตอนนี้ กระผมกะว่าจะทำคลิปอ่านต่อจากครั้งที่แล้วที่ผม อ่านคลิปตำนาน Herobrine แต่ประเด็นคือ ถ้าใครจะหาอ่านเป็นไปไม่ได้แล้วขอรับ เนื่องจากว่า คลิปวิดีโอนั้น เป็นลิงก์ของอะไรสักอย่าง ผมขอเรียกว่า รีสักลิงก์กันเป็นลิงก์ของรีสักลิงก์ซึ่งไอ้ลิงก์นั่นแหละ ประเด็นคือณตอนนี้กับผมนั้นทำสุดทางแล้ว กับผมก็ไม่สามารถเข้าลิงก์นั้นได้อีกต่อไป นั่นก็หมายความว่า กับผมจะไม่ได้มาอ่านข้อมูลนั้นอีกแล้วแต่กับผม จะมาอ่านข้อมูล แหละ ตัวการเลยเอาเนาะ นี่แหละใช่ไหม ผมขอดูออก มิติที่หก เป็นอะไรที่น่าสนใจยิ่งเลย เอ็นที่เอ็นที่ มิติที่หกสุดสยองโอเคอันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมาก Entity สามศูนย์สามบางคนเรียกมันว่า Herobrine ตัวใหม่ ว่ากันว่ามันเกิดจากอดีตพนักงานของบริษัทโมแจง ซึ่งเขาก็เรียกกันว่าโมจังนะ คนหนึ่งที่ถูกน็อตผู้สร้างเกม Minecraft ไล่ออกไป และชายคนนี้อยากจะลองดีกับบริษัทโมจังหรือโมแจงนั่นแหละทุกคนผมเขาเรียกว่าโมแจงนะทุกคนแต่มันอ่านว่าโมจัง และผู้เล่น Minecraft ทั้งหมด โดยเขาบอกกับผู้พวกเราว่า Entity สามศูนย์สาม นั้นไม่ใช่แค่อดีตพนักงานเพียงคนเดียว แต่มันคือทีมแฮกเกอร์ทั้งทีมที่ใช้ชื่อว่า ทุกคนอ่านเองนะ และ Entity สามศูนย์สาม Entity จุดสามศูนย์สามนั่นแหละครับ และถ้าคุณมีไฟล์ไหนในเครื่องที่มีคำว่าสามศูนย์สาม ปน อยู่อยู่แล้วก็นั่นก็หมายถึงคุณถูกพวกเขาเล่นงานแล้ว นอกจากนี้สามศูนย์สามยังสามารถแฮกเข้าไปใน Shark World ฉากเวิร์ดอะไรช่างมันเถอะ ของพวก <coughs> จะคุณนะครับผม ของพวกคุณจากนั้นก็จะการทำลายมันทิ้งและว่ากันว่าทุกๆหนึ่งในสี่สิบคน จะถูกพวกมันแฮกพวกมันแฮกระบบ และปรากฏตัวเป็นฮีโร่บายนั้น ก็เป็นเพียงคำเตือน เพื่อจะบอกให้รู้ว่า สามศูนย์สามกำลังจะทำอะไร ซึ่งแผนของพวกมันก็คือการทำลายล้างโลกไมน์คราฟต์ให้หมดไปภายในปี คศสองพันสิบสี่ ไม่ก็คศสองพันสิบห้า ซึ่งกับผมขอพูดเพิ่มเติมนะขอรับ ซึ่ง สองพันสิบสี่ นั่นคือเดือนเกิดของกับผม คือแน่นอนว่าถ้าผู้แฮกเกอร์นี่ทำลายมันไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ กับผมไม่รู้จักไหมครับ <laughs> ไม่ก็สองพันสิบห้าผมก็ไม่รู้จักไหมครับแต่ทำมันทำลายแต่ตอนนั้น นั่นเอง สัญญาณที่บอกเราให้ทราบว่าพวกมันแฮกระบบไปแล้วก็อย่างเช่นคำว่า yes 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 ที่แปลว่าช่วยด้วยในภาษาสวีดิชสวีดิช ซึ่งมันเป็นข้อความที่ส่งมาขอความช่วยเหลือจากฮีโร่บายให้พวก เราช่วยการทำลาย entity ทีมนี้ และถ้าเราไม่ไม่ทำอะไรไมน์คราฟต์ก็จะถูกพวกมันควบคุม โดยมีการบัง บันทึกเอาไว้ว่า มีผู้พบสามศูนย์สามครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม คศสองพันสิบสาม เพียงแต่เหตุการณ์ที่พบตอนนั้นไม่มีผู้ใดสามารถบอกรายละเอียดได้ การพบครั้งแรก ผมขอเพิ่มเติมครับ นี่คือ ส่วนของ ผู้ที่พบ สามศูนย์สาม ครั้งแรกหรือ entity สามศูนย์สาม นั่นแหละ จดหมายฉบับนี้มาจากแฟรงกี้ ชื่อคุณวะ เพลงแม่งมาเลย <laughs> ครับกับผมขออนุเอ่อผู้ผิดกับผมขอโทษด้วยนะขอรับตะกี้นี้กับผมเกือบพูด คำที่หยาบคายออกไปนะขอรับ เขาคือคนแรกที่พบกับ entity สามศูนย์สาม มันถูกส่ง ให้กับ user ที่เขาเรียกว่า Speed <coughs> ขอโทษด้วยขอรับ ที่เรียกว่าสปีด เออ สปีด IShowSpeed โดยในปัจจุบันอีเมลฉบับนี้ได้ถูกลบทิ้งไปแล้ว โดยวันที่ส่งอีเมลคือวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันสิบสาม หัวจดหมายเขียนว่า รายละเอียดของ entity สามศูนย์สาม อันนี้คือทุกคนต้องไปอันนี้เองนะครับ ข้อความ สวัสดีสปีด ผมชื่อแฟรงกี้ ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ไมน์คราฟ ที่เราเล่นเกมนี้มาตั้งแต่สองปีก่อนก่อนทุกๆวัน ผมจะเล่นมามันช่วงหลังเลิกเรียน โดยผมและเพื่อนชื่อจอห์น มักจะชวนกันมาเล่นเกมนี้ในเซิร์ฟในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว ซึ่งอันนี้เขาพิมพ์ผิดนะครับ ก็กับผม ก็จะไม่อะไรเขานะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาทำให้กับผมนั้นเข้าใจถึงรายละเอียดของ entity สามศูนย์สาม ซึ่งก็ทำให้ทุกคนเข้าใจมันด้วย ทุกๆเอ่อเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว แม้จอค่อนข้างจะอ่อนหัด แต่พ่อของเขารวย เขาก็เลยมีเงินมาทำเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเพื่อให้พวกเราได้เล่นเกมนี้กันในแบบ Survival Multiplayer และนอกจากนี้จอห์นกับผม แล้วก็ยังมีวินเซวินเซนกับเบดี้มาร่วมกวนมาร่วมกวนกันด้วย พ่อรวย กับผมขอโทษด้วยนะขอรับอ่าผมยังรู้สึกมืดๆไงดูสิมืดไปปะเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งพวกเราอยู่ในกรุ๊ปแชทของโปรแกรม Skype Skype และช่วยกันสร้างเมืองขนาดใหญ่ขึ้นมาใน Minecraft ซึ่งเมืองนี้พวกเราร่วมสร้างกันมานานไม่น้อยกว่า แปด เดือน พวกเราภูมิใจกับสิ่งที่ทำนี้มาก สิ่งทำนี้กันมากมากมากจริงๆ มันตั้งอยู่กลางทะเลทราย เราตั้งชื่อเมืองนี้ว่าไดโบนขอดูโหอืม No it's no no โอ้พบครั้งแรกไม่ก็ยาวเลย พบครั้งสองบ้านใหม่ งั้นผมจะอ่านแค่ครั้งแรกนะครับ เอ่อกับผมขอจะอ่านแค่ อืม ทุกอย่างมันเร็วมาก ในขณะที่พวกเรากำลังไปหาวัสดุมาสร้างโรงแรมที่ทำค้างอยู่ จอก็รู้สึกได้ได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่แปลกไปในแชท จะบอกว่าในเซิร์ฟเวอร์ของเราใช้ปลั๊กอินเท่าที่จำเป็นเท่านั้น โดยเบดี้เรียกมันว่าโซเชียลสปาย กูหลอนหลอนแล้วหลอนแล้วมืดเลยหนึ่งทุ่มเหรอทุ่มหนึ่งแล้วนั่นเหรออืมแล้วงั้นก็ผมจะขอตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ อ่านต่อและขอรับ